สืบสาน รักษา ต่อยอด สร้างสุขปวงประชา พืชพรรณปลูกชีวิตมั่นคง ดินแดนเกษตรกรรมเช่นประเทศไทย สุขใดไหนจะเท่าความอุดมสมบูรณ์และความกินดีอยู่ดีของประชาชนอย่างทั่วถึง
ถึงว่าถ้ามาบอกว่าไม่ควรจะปลูกข้าวนั้นเป็นสิ่งที่แย่ ถ้าลดจำนวนข้าวที่จะปลูก เราจะต้องซื้อข้าวมา แล้วก็ในทางเศรษฐกิจเราต้องบรรทุกมาแบกมามา
ถึงกัมพูชา
มาถึงนี่ ก็เสียค่าขนส่งอีกไม่ไม่นับถึงกำไรของใครอะไรต่างๆ ถึงเราพยายามศึกษาข้าวเนี่ยให้ปลูกให้ได้
เพราะความสุขของประชาชน เป็นความสุขหนึ่งเดียวกันกับพระเจ้าแผ่นดินผู้ทรงธรรม ความชื่นพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรเมื่อทอดพระเนตรต้นข้าวขึ้นงอกงาม ในพื้นที่ซึ่งเคยเป็นดินเปรี้ยวเสื่อมโทรมในภาคใต้ซึ่งผ่านการแก้ไขปัญหาด้วยแนวพระราชดำริแกล้งดินจึงมีความหมายมากกว่าเพียงผลสำเร็จของโครงการ หากแต่หมายถึงความหวังในการเปลี่ยนแปลงพื้นที่รกร้าง มาเป็นพื้นที่เกษตรกรรมเลี้ยงชีวิต พร้อมกันนี้ยังเป็นประจักษ์พยานถึงการทรงงานนับแรมปีในเรื่องข้าว ทั้งการทรงสนับสนุนให้ปลูกอย่างเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศและโปรดให้นักวิชาการปรับปรุงพันธุ์ข้าวจนข้าวไทยมีชื่อเสียงไปทั่วโลกและสร้างรายได้เลี้ยงประเทศ เช่นเดียวกับพืชเมืองหนาวนานาพันธุ์ที่มาทดแทนไร่ฝิ่นและเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญภาคเหนือตลอดจนกาแฟอาราบิก้า พืชเศรษฐกิจสร้างรายได้อีกชนิดหนึ่งจากพื้นที่หลายแห่ง ล้วนแล้วแต่เกิดจากพระปรีชาสามารถและพระเมตตาต่อราษฎรผู้ยากไร้ ที่สำคัญแนวคิดในการปลูกพืชพันธุ์เพื่อสร้างชีวิตเหล่านี้เป็นประหนึ่งคำสอนให้ทั้งหน่วยราชการและชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้เรียนรู้เพื่อยึดเป็นแนวทางดำเนินตามรอยพระยุคลบาท ทุกสิ่งทุกอย่างเกี่ยวข้องกับการเกษตรนี้ก็เป็นเช่นเดียวกัน ต้องผลิต ต้องดัดแปลง จำหน่าย และบริโภค คือใช้ ถ้าตลอดทางไปได้ด้วยดี ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ด้วยความตั้งใจดี ด้วยหลักวิชาการที่ดี ทุกคนก็ได้ประโยชน์ และทำให้ส่วนรวมของเรามีความมั่นคงได้ณดินแดนกันดารห่างไกล อันเป็นพื้นที่ทรงงานในภูมิภาคต่างๆ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ได้ทรงตระหนักถึงความยากจนแร้นแค้นของราษฎรในพื้นที่ และโอกาสที่พวกเขาไม่เคยได้รับ
ต้องการให้ทุกๆคนที่ข้าพเจ้าพบปะนี้ได้มีอาชีพได้มีทางทำมาหากิน คือรับเขาเข้ามา แล้วก็จ่ายเงินให้เขาเป็นลูกจ้างในฟาร์มตัวอย่างนั้น ในเวลาเดียวกันเขาก็เห็นวิธีเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงแกะเลี้ยงอะไรทั้งหลายแหล่ ชาวบ้านก็ได้เห็นแล้วก็ได้เงินทุกวัน เพราะได้ค่าจ้างทุกวัน ข้าพเจ้าก็บอกว่าต้องการคนงานมากๆ เพราะเพื่อให้ชาวเขาเหล่านี้ได้มีงานทำ ได้เลิกปลูกฝิ่นเด็ดขาดมาทำงานในฟาร์มตัวอย่าง และต่อไปถ้าเขาจะแยกตัวออกไปทำเลี้ยงสัตว์ต่างๆ ทำฟาร์มของเขาก็จะเป็นผลดี เขาได้มาฝึกทำที่นี่แล้ว
ด้วยพระราชหฤทัยอาทรห่วงใหญ่ ประดุจแม่ ทำให้ทรงเร่งหาอาชีพเสริมรายได้ให้พวกเขามีชีวิตที่ดีขึ้น พระองค์มีสายพระเนตรที่กว้างไกล พระอุปนิสัยรักศิลปะ ทรงสามารถรื้อฟื้นพืชพันธุ์ท้องถิ่นหลายชนิดให้กลายมาเป็นหัตถศิลป์สร้างรายได้ ทั้งเฟิร์นและหญ้าลิเภาในป่าลึกภาคใต้ ล้วนกลายมาเป็นงานประณีตศิลป์อันสวยงาม รวมถึงพืชพื้นถิ่น เช่น หวาย ไผ่ กก จนถึงหม่อน พืชที่ใช้ในการเลี้ยงไหม สำหรับทอผ้าไหม เอกลักษณ์ไทย ผลผลิตลูกหม่อนที่นำมาผลิตเป็นน้ำผลไม้จนเป็นที่นิยมที่เห็นนี้ เป็นส่วนหนึ่งของผลิตภัณฑ์จากสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริของพระองค์ที่เริ่มขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เป็นงานประสานสอดคล้องกับการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า ในการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารและสร้างรายได้จากผลิตผลทางเกษตรกรรม สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงเล็งเห็นในความสำคัญของการส่งเสริมอาชีพเกษตรกรรมมาอย่างต่อเนื่องเฉกเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะความสำคัญของข้าว พืชอันเป็นหัวใจหลักของประเทศ ยิ่งกว่านั้นทรงสืบสานสร้างความมั่นคงด้านอาชีพเกษตรกรรมต่อยอดจากการทรงงานของสมเด็จพระบรมชนกนาถ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า พระองค์ได้พระราชทานพื้นที่ส่วนพระองค์จำนวน หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ไร่ ณ บ้านกองแหะ อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เพื่อเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านเกษตรกรรม ได้พระราชทานชื่อไว้ว่า เกษตรวิชยา อันหมายถึงปราชญ์แห่งเกษตร ปัจจุบันศูนย์การเรียนรู้แห่งนี้ได้ทำหน้าที่เป็นคลินิกเกษตร ถ่ายทอดเทคโนโลยีการเกษตร จากศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยห้องไคร้จังหวัดเชียงใหม่ ของสมเด็จพระบรมชนกนาถ รวมทั้งแปลงสาธิตปลูกพืชเมืองหนาว เช่น อะโวคาโด ซาโยเต้ หรือฟักแม้ว สร้างรายได้และเพิ่มพูนความรู้ให้แก่เกษตรกรในขณะเดียวกัน สำหรับพื้นที่ป่าโดยรอบนั้น ชาวบ้านก็ได้รับการปลูกฝัง ให้ร่วมกันฟื้นฟูดูแลให้เป็นธนาคารอาหารชุมชน รวมถึงเรียนรู้การใช้ประโยชน์จากแหล่งอาหารในป่าและสมุนไพรอย่างคุ้มคุณค่า บนผืนแผ่นดินไทย ซึ่งมีเนื้อที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบ ล้านไร่ ส่วนที่เป็นพื้นที่เพาะปลูกนั้น สมบูรณ์ไปด้วยพืชพันธุ์ธัญญาหารนานาชนิด จากดอยสูงจรดปลายน้ำจนถึงมหาสมุทร เมล็ดพันธุ์แห่งพระเมตตา และความรักในผืนแผ่นดินไทย ที่สมเด็จพระบรมชนกนาถและสมเด็จพระบรมราชชนนีได้พระราชทานไว้ จะเติบโตและงอกงาม ในพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ให้การเกษตรกรรมเป็นองค์ความรู้สำคัญ เสริมสร้างชีวิตอาณาประชาราษฎร์ ให้พึ่งพาตนเองได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน